สวัสดีครับ เจนครอสนะครับกิล mccoy ครับ วันนี้ก็ EP พิเศษครับ 2.5 นะครับ ซึ่ง EP นี้ผมจะมา โชว์ให้ดูครับว่ามาร์ gen8 นะครับ มันดียังไงนะครับ โดยทั่วไปแล้วการเคลื่อนที่ของเกมเนี่ยครับ ก็คือโดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะใช้ม้าในการวิ่งไปวิ่งมานะครับ ตอนนี้คือม้าผมเนี่ยผมไป re skill มาแล้ว ตอนนี้คือ skill ม้าผมก็จะมี drift นะฮะ sprint แล้วก็มีในส่วนของตัว instant acceleration แล้วก็ rush นะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัว rush ที่เป็น instant acceleration นะฮะ อันที่ 2 ก็คือมันจะเป็น skill ของ Gen 8 เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะมีโอกาสได้และก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะวิ่งไป เมือง นี่เลยแล้วกันครับ ทะเลทราย เดี๋ยวเราดูนะครับว่า มันใช้เวลานานเท่าไหร่หรือเปล่า ครับ ก็เอาเรื่องอยู่เนาะ ก็เกือบสุด map นะครับ เดี๋ยวผมจะพาวิ่งด้วยครับ พร้อมนะฮะ ไปเลย ก็มันจะมี mark นะฮะ คือตอนนี้มันพุ่งได้2ทีครับ อันนี้คือผมกด shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด F ค้างไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เมาส์หมุนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอาครับ นี่คือกด shift กับกด F ค้างไว้นะครับ มันก็จะ ควบให้อัตโนมัตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่ามันจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับในการขับเคลื่อน ก็ EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการผสมม้า แต่ผมขอเลเวลม้าอีกนิดนึงนะครับ พอดีว่ามันเหลืออีกตัวหนึ่งมันยังไม่เลเวลตันนะฮะ โดยการผสมม้าเนี่ยครับ คือ มันก็บอกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้ gen อะไรมา แต่ว่าหลักๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่คนที่จะได้ค่อนข้างเยอะนี่ก็คือเลเวลม้า 30 นะครับ แล้วก็ ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลยนะครับ gen เดียวกันนะฮะ เอามาผสมกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะขึ้น gen นะครับ คนที่ไม่ได้นี่ก็คือแบบ ดวง ตกสุดๆอะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย gen ม้าเนี่ยครับ ถ้าเราเลเวลตันจริงๆเนี่ย เราอดใจร้อนนิดนึงอะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบผสมนะฮะ ก็คือผมก็จะใช้ 30 แล้วก็อีกตัวก็ 30 เหมือนกันนะฮะ แต่ตัวนี้ที่ได้มานี่คือแบบดวงดีจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเมียมันเนี่ยแค่เลเวล 16 เท่านั้นเองครับ gen 7 เลเวล 16 นะครับ แล้วก็ตัวผู้นี่รู้สึกจะเป็นตัว gen 7 เหมือนกันแต่เลเวล 30 นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควร ที่จะมาผสมกันนะ แต่ว่าก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ ถ้าดวงดีก็คือเราก็จะได้ม้า gen8 มานะครับ ใช้งาน ซึ่งมันเป็นณ patch ตอนนี้นะฮะ ก็คือมันตันแล้วครับ แล้วก็ถ้าตามเว็บจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 4แบบเนาะ ถ้าเป็นตัว gen8 นะฮะ ก็แล้วแต่ดวงครับ ใครได้สีขาวนี่ก็จะดีหน่อย ความเร็วนี่ก็ตั้งต้นนี่แทบจะ150เลยครับ ผมนี่ได้ตัวขี้เหร่สุดครับ แต่มันก็ยังดีครับ มันมี skill ที่แบบเนี่ยครับ พุ่ง2มาให้ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังลองวิ่งอยู่นี่ถึงไฮเดลแล้วนะครับเนี่ย ผ่านไฮเดลมาแล้ว 2 นาทีนะฮะ ประมาณ 2 นาทีนิดๆนะครับ ถึงไฮเดลแล้วอะ ซึ่งปกติถ้าเป็นม้า gen 1 gen 2เนี่ยโห 20-30 นาทีกว่าจะวิ่งมาครับ แต่นี่ผมกำลังจะดูอยู่ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะสักครู่ นี่ประมาณครึ่งทางแล้วครับ กินไปประมาณ 2 นาทีนิดๆนะครับ ซึ่ง ถ้าถามผมเองจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามีม้า gen8 นี่เราค่อนข้างสบายเยอะเลยนะครับ อย่างเวลาเราฟาร์มของเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาของมาที่ม้าก่อนก็ได้นะครับ จนแบบเราพอใจจริงๆ หรืออาวุธมันพังจนหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ค่อย เอามาใส่ตัวเราเองนะฮะ แล้วค่อยกลับเมืองนะ มันก็จะย่นเวลาไปได้เยอะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะใช้เวลากับการเดินทางในเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะเวลาวิ่งอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไม่ได้ม้า gen เยอะๆสูงๆ แล้วก็อุปกรณ์ใส่ดีหน่อยนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่แบบดูน่าเบื่อไปนะครับ ต่อให้มันมี auto จริงเราคลิกแล้วก็กดตัว T เดินปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ มันก็โอ้ กว่าจะถึงกว่าจะอะไรนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของเวลาวอเวลาอะไรด้วยนะครับ เจออลิเจออะไรเงี้ยครับ เรามี skill ลัดเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาม้าเราเนี่ยวิ่งแล้วก็ไปชนให้คู่ต่อสู้เราล้มได้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะมีประโยชน์ เยอะเลยนะครับ เพราะเวลาคู่ต่อสู้ล้มแล้วเนี่ย นอกจากที่เราจะช่วย ซ้ำเติมได้แล้วนะครับ เพื่อนเราเนี่ยก็จะรอจังหวะอยู่นะฮะ เพราะบางทีมันจะมีบางอาชีพนะครับที่อยู่บนม้าแล้วค่อนข้างได้เปรียบนะ อย่างยกตัวอย่างเช่น wizard นะครับ นักธนูนะฮะ เขาทำ damage ได้แรงๆครับ แล้วเขามีม้าช่วยในการเดินทางหรือว่าเดินหลบเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะไวกว่าคนที่แบบยืนพื้นนะครับ เพราะเวลาขี่ม้าเนี่ยเราจะเร็วกว่าคนที่ยืนพื้น ยังไงก็วิ่งไม่ทันครับ ไล่ยาก แถมยิงฟรีอีกต่างหากนะครับ คนที่โดนตีก็เครียด เพื่อนก็เมื่อไรวิ่งจะวิ่งมาช่วยกูชนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าอ้าว คือถ้ามีมันก็ดีนะครับ ยิ่งทุกคนถ้ามี gen 6 gen 7 อย่างน้อยๆนะครับ เอาไว้ขี่อย่างเงี้ยแล้วก็ นะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับ โอเค ถึงแล้วครับ เนี่ยครับเมือง เนี่ยครับ ตั้งแต่เมือง 40 นะครับ ผมวิ่งมาเนี่ยครับ เอาจริงๆก็ประมาณ 4-5 นาทีครับ ประมาณนี้ครับนะฮะถึงละ ไวมากครับ พุ่งพุ่งพุ่งอะไรโม้ไปด้วยอะไรไปด้วยสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ครับ อวดม้าครับ <laughs> เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับการผสมม้าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการผสมม้านะครับ เป็นยังไงตั้งแต่ basic เลยการเตรียมนะครับ ว่าควรจะมีม้าอะไรเลเวลประมาณไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผสมกันให้ดูเลยครับ แล้วก็มาดูผลกันครับ ผมมี gen 6 2 ตัวนะครับ ตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมียตัวหนึ่งตอนนี้ผมกำลังเวลอยู่เดี๋ยว ถ้าสำเร็จยังไงแล้วเดี๋ยวผมอัพคลิปมาให้ดูกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ